ลักษณะการพูดของอสัพปบุรุตพิขุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการเป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัพปบุรุษสี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือ 1. ่ขพิขุทั้งหลายอสัพปบุรุษในกรณีนี้แม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่นก็นำมาเปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อถูกใครถามก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่นก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่มีทางหลีกเลี้ยวลดหย่อนแล้วกล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างเต็มที่โดยพิสดารพิขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นอสัพป,ปบุรุษ 2. องพิกุทั้งหลายอสัพป,ปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีกคือ แม้ถูกใครถามอยู่ถึงความดีของบุคคลอื่นก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถามก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่นก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อนควขว้แล้วกล่าวความดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ทิ่ขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นอสัปปบุรุษ สามพิุทั้งหลายอสัพพวุรุตอย่างอื่นยังมีอีกคือแม้ถูกใครถามถึงความไม่ดีของตนก็ปกปิดไม่เปิดเผยให้ปรากฏไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถามก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตนก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อนค่้ยแขว,ขวแล้วกล่าวความไม่ดีของตนอย่างไม่พิสดารเต็มที่พิขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นอสัพปบุรุษสี่กิคุทั้งหลายอสัพปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีกคือแม้ไม่มีใครถามถึงความดีของตนก็นำมาโอ้อวดเปิดเผยจะกล่าวทําไมถึงเมื่อถูกใครถามก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตนก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่ลดหย่อนหลีกเลี้ยว กล่าวความดีของตนอย่างเต็มที่โดยพิสดารทิกุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นอศัศปบุรุษทิคุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แลเป็นที่รู้กันว่าเป็นอศัศปบุรุษ